คุณเคยมีความรู้สึกนี้หรือเปล่า ลองมาหมดแล้วทุกวิถีทาง แต่ทำยังไงก็ไม่รวยสักที 6 สิ่งควรรู้ถ้าอยากเป็นคนรวย อยากรวยต้องรู้ ถ้าไม่อยากจมอยู่กับชีวิตแบบเดิม สิ่งสำคัญข้อแรกของคนรวยคือ คุณต้องคิดใหญ่ เพราะคิดเล็กไม่มีทางสำเร็จแน่นอน พยายามหารายได้เพิ่มมากกว่าเก็บออม เพราะการออมไม่สามารถทำให้คุณรวยขึ้นได้ หมั่นพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ไม่สร้างหนี้สินเพิ่ม และคบคนที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายได้ รวมถึงยอมแลกทั้งแรงและเวลากับสิ่งที่จะทำให้คุณรวย หากคุณทำสิ่งเหล่านี้ได้ ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม อย่าอยากรวยแล้วไม่ลงมือทำอะไร ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องพูดคำว่า อยากนำหน้าคำว่ารวยตลอด หากคุณทำ6สิ่งนี้ได้ ความสำเร็จก็อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม อย่าอยากรวยแล้วไม่ลงมือทำอะไร ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องพูดคำว่า อยากนำหน้าคำว่ารวยตลอดไป มาทำให้ความฝันของเราเป็นจริง เวลาใครถามว่าซื้ออะไรเยอะแยะ เที่ยวอะไรบ่อยๆ จะได้พูดอย่างเต็มปากว่า ฉันรวย Today must be better than yesterday. วันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวาน